สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองการในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ วิกฤตต่างๆนะที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะทั่วโลกนะและมันก็เข้ามาถึงบ้านเรานะมาเยือนบ้านเราอย่างปฏิเสธไม่ได้เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกนะครับนะเมื่อมันเกิดวิกฤตสาธารณสุขครั้งใหญ่สุดของโลกนะโควิด สิบเก้า เกิดการล็อกดาวน์ปิดเมืองปิดรัฐปิดประเทศนะกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆนะการท่องเที่ยวการส่งออกอะไรสะดุดติดขัดไปหมด มันก็กระทบนะครับจากทั่วโลกและมาถึงบ้านเรานะแต่วันนี้สิ่งที่จะชวนคุยกันก็คือว่าอยากให้มองวิกฤตเนี่ยนะเป็นช่วงเวลาเหมาะสมที่จะฝึกฝนนะหลายท่านที่มองวิกฤตเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการกุมขมับนะหลายท่านมองวิกฤตเป็นช่วงของเวลาทด ท้อแท้นะหดหู่นะเศร้าหมอง นะหลายท่านมองวิกฤตเป็นสภาวะของการที่ต้องยกธงขาวนะครับนะโยนผ้าขาวนะ ประกาศความพ่ายแพ้ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองว่าวิกฤตเป็นช่วงเวลาเหมาะสมที่จะฝึกฝน ใครที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้นะนะไม่มีไม่เคย ทบทวน นะไม่เคยหยุดคิดนะไม่เคยพิจิตพิจารณาอะไรเลยนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่จะต้องลงมือฝึกฝนตนเองแล้วนะไม่ใช่ปล่อยให้ตนเองเนี่ยรู้สึกจิตตกหดหู่ท้อแท้เศร้าหมองสิ้นหวังอันนั้นไม่ใช่นะ ถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราคิดว่านะเศรษฐกิจคึกคักนะครับนะไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ดีแล้วเราโอ้โหทำไปนะด้วยความมีความหวังเนี่ยอันนั้นคือเราใช้ความโลภนะในการนำเราไป นะแต่พอวันหนึ่งเนี่ยนะครับมันเกิดเอ่อเขาเรียกว่าถล่มทลายลงมานะปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตเนี่ยมันทำให้ไอ้ความหวังความโลภของเราเนี่ยถล่มทลายลงมา เราก็ถูกเหวี่ยงไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือความท้อแท้นะความโกรธที่ไม่รู้จะไปโทษอะไรนะก็กลายกลับกลายมาว่ามันเป็นความท้อแท้เป็นความเศร้าหมองความหม่นหมองนะรู้สึกว่า อารมณ์มันไม่สดใสนะไม่สดชื่น แต่ว่าถ้าผมมองอีกแบบหนึ่งผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะทำให้เราต้องกลับมาฝึกฝนใหม่นะเวลาเราจะอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยถ้าเราใช้ความโลภนำไป ความหวังแบบโลภๆนะไม่ใช่ความหวัง ที่ถูกต้องนะเป็นความหวังแบบโลภๆนะความหวังอยากได้อยากมีอยากเป็นนะมันจะ เอ่อเขาเรียกว่าถ้าเรามีความโลภบังตาเนี่ยมันจะมองเห็นแต่ขาขึ้นอย่างเดียวนะมันไม่มองเห็นการดับมันเห็นแต่การเกิดเกิดแล้วก็เกิดแล้วก็เกิดซึ่งมันฝืนวัฏจักรความเป็นจริงนะครับของธรรมชาติธรรมชาติมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเพราะฉะนั้นกฎไตรลักษณ์เนี่ยอันนี้ก็เป็นกฎธรรมชาตินะครับนะซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจมัน แต่เราไปฝ่าฝืนมันไม่ได้นะครับเราไปห้ามยับยั้งมันไม่ได้กฎธรรมชาติก็คือกฎธรรมชาติ เหมือนกฎทางฟิสิกส์กฎทางเคมีนะซึ่งเขาค้นพบนักวิทยาศาสตร์ค้นพบขึ้นมาค้นพบขึ้นมาถึงความสัมพันธ์ของตัวแปรเหตุปัจจัยต่างๆในธรรมชาตินะเป็นกฎฟิสิกส์กฎเคมีนะครับเขาทำมาเป็นสูตรคณิตศาสตร์ความสัมพันธ์กันนะเพราะฉะนั้นกฎไตรลักษณ์ก็เช่นเดียวกันนะกฎไตรลักษณ์เนี่ยมันเป็นกฎธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดานะครับแต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแปรปรวนแบบมั่วๆมันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปตามเหตุตามปัจจัยเหตุดีก็สู่ผลดีเหตุไม่ดีก็สู่ผลไม่ดี นะมันสิ่งนี้เขาถึงเรียกว่ากฎแห่งกรรมหรือการกระทำของมนุษย์มันเจตจำนงของมนุษย์เนี่ยนะถ้าทำไปด้วยกุศลและเจตนานะทำไปด้วย ทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับที่มีเจตนาในการทำกรรมดีเนี่ยผลก็จะดีเห็นไหมครับมันไม่ได้เกิดขึ้นมา ลอยๆนะทุกอย่างในโลกนะที่เป็นไปตามกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆเมื่อเราเข้าใจเหตุปัจจัยอย่างเนี้ยอย่างท่องแท้ตามกฎธรรมชาตินะครับเราก็จะสามารถปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นได้ถูกต้อง มันวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นตัวบอกว่าโลกมันมีการปฏิบัติมีการทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดมา ไม่งั้นมันก็คงจะไม่ทรุดนะไม่หนักได้มากนะถ้าเรามีการใช้สติปัญญา นะครับในการบริหารจัดการทางเศรษฐกิจการเงินนะทั้งส่วนรวมสังคมนะครับแล้วก็ตัวของเราเองครอบครัวเนี่ย นะถ้าเรา ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทตั้งแต่แรกนะในคำสอนพุทธศาสนานะใช้วิถีทางสายกลางใช้เศรษฐกิจพอเพียงไว้แต่แรกเนี่ยมันก็จะไม่เจอปัญหา แต่พอมันเจอปัญหาแล้วเนี่ยเจอวิกฤตแล้วเนี่ยมองว่ามันเป็นช่วงเวลาเหมาะสม ที่จะกลับมาทบทวนตนเองในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา กลับมาฝึกฝนตนเองนะครับนะให้เปลี่ยนมุมมองนะจากความโลภนะการที่มองแต่เกิดเกิดเกิดสูงสูงสูงขึ้นไปเนี่ยกลับมามองเห็นธรรมชาติว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะมันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ กฎแห่งกรรมนะหมายถึงว่าการกระทำของมนุษย์นะมันเป็นไปตามเจตจำนงเหตุดีก็สู่ผลดีเหตุไม่ดีก็สู่ผลไม่ดี และกฎไตรลักษณ์คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมล้วนเกิดมีมาแต่เหตุมันไม่ได้เกิดลอยๆเพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปแก้ที่เหตุถ้าเราต้องการจะได้ผลที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่เราจะมาทบทวนในสิ่งต่างๆที่จะฝึกฝนนะที่จะแก้ไขปรับปรุง และขณะเดียวกันเองก็พัฒนาขึ้นไปในทางที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับนะผมจึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะว่าเราต้องทำความเข้าใจถูกต้องกัน เพราะฉะนั้นประเด็นทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยที่ผมได้พูดถึงว่าในปีหกสี่เนี่ย นะผมดูทิศทางแล้วนะน่าจะจัดหนักวุ่นวายนะผมดูจากไหน ก็ดูมาจากนะครับเอ่อเหตุที่มาผลที่ไปตามกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นั่นเอง นะครับดูแล้วเหตุปัจจัยนะครับที่เป็นลบยังไม่ได้ถูกถอดถอนออกไป ยังไม่ได้ถูกแก้ไขออกไป เพราะฉะนั้นมันก็ยังค้างค้างอยู่ นะและผสมกับนะครับผลนะในปีหกสามที่เกิดขึ้นแล้วนะเศรษฐกิจถดถอยติดลบ นะครับปากท้องนะครับของผู้คนนะเริ่มตั้งคำถามถึงประเด็นปัญหาที่โยงกับเรื่องของการเมืองสังคมช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางความมั่งคั่ง นะเพราะสิ่งนี้มันจะทำให้ปีหกสี่เนี่ยนะครับดูแล้วนะครับก็ยังไม่น่าจะดีขึ้นนะยังน่าจะจัดหนักอยู่น่าจะวุ่นวายอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเห็นแบบนี้ไม่ใช่เป็นเป็นช่วงเวลาของการท้อแท้ นะไม่ใช่เป็นช่วงเวลาของการหดหู่ท้อถอย แต่เราต้องใช้วิกฤตในช่วงเวลาเนี้ยเหมาะสมนะที่จะทบทวน นะครับในสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะครับเพื่อก้าวต่อไป แล้วทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาว่าเอ๊ะ นะทำไมเราถึงมาอยู่จุดนี้นะที่เจออุปสรรคปัญหาเป็นเพราะเราประมาทหรือเปล่าเป็นเพราะว่าเราคิดไม่รอบคอบหรือเปล่าเป็นเพราะเราไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดหรือเปล่านะว่าโลกใบนี้มันไม่มีอะไรขึ้นขึ้นขึ้น สูงสูงตลอดไปมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะครับมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย แล้วเหตุปัจจัยที่ผ่านมาเราทำไปตามเหตุปัจจัยดีหรือเหตุปัจจัยไม่ดี นะครับมองให้ออกนะครับทบทวนตนเองในสิ่งต่างๆมองให้ออกเราแก้ไขปรับปรุงตั้งแต่ปัจจุบัน ใช้สติปัญญาแก้ไข ปรับปรุงตั้งแต่ปัจจุบัน นะครับนะกลับมาใช้เศรษฐกิจพอเพียง นะครับกลับมาใช้วิถีทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์แปดประการซึ่งไม่ใช่ง่ายมันเกิดจากการฝึกฝน ที่ผมบอกแล้วนะครับวิถีทางสายกลางเราจะต้องมีวินัยนะมีความเพียรมีความอดทนอดทนอะไรครับอดทนต่อกิเลสตัณหาในจิตใจตัวเอง เพราะกิเลสตัณหานะความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เรียกว่ากามตัณหาความอยากในสถานะ ภาพต่างๆอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือความไม่อยากในสถานภาพต่างๆไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ยมันบีบบังคับจิตใจเรา ให้กระทำออกมา ซึ่งหลายครั้งมันกระทำออกมานอกเกินเลยขอบเขตศีลห้า เช่นไปเบียดเบียนผู้อื่น การทุจริต คอร์รัปชัน การโกงกิน การหลอกลวงล่อลวงนะครับ การกลับผิดเป็นถูก บิดเบือนต่างๆนะครับ หรือว่าทำสิ่งที่มอมเมาผู้คนนะ พวกจะเป็นพวกสิ่งเสพติดนะ ยาเสพติดก็แล้วแต่นะครับ หรืออบายมุขต่างๆก็แล้วแต่ มันสิ่งเหล่านี้นะครับนะ เราต้องกลับมาทบทวนตัวเอง มองให้ออกนะครับ ว่าเนี่ยครับคืออำนาจของกิเลสตัณหา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วเราจะกลับมาสู่วิถีทางสายกลาง ทานศีลสมาธิปัญญาเนี่ย หลายครั้งเราต้องข่มใจตัวเอง เราต้องต่อสู้กับกิเลสตัณหาในจิตใจตัวเองนะครับ ให้มันอยู่ในกรอบของศีลห้า เพราะเราเป็นชาวบ้านฆราวาสต้องให้อยู่ในกรอบศีลห้านะครับ ใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพื่อจะพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญา ว่าเราควรใช้หรือเราไม่ควรจะใช้ ควรลงทุนหรือไม่ควรจะลงทุน ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ วิกฤตไม่ใช่เป็นช่วงเวลาของการท้อถอย วิกฤตเป็นช่วงเวลาของการแก้ไขปรับปรุงตัวทบทวนในสิ่งที่ผิดพลาดมา เพื่อจะก้าวต่อไปข้างหน้า นึกภาพนะครับ จะก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่ออะไรครับนะ เพื่อให้มันดีขึ้น เพื่อพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ เขาบอกคนเราบางทีผิดพลาดได้ แต่ผิดพลาดแล้วไม่ใช่ยิ่งฝืนไปบนทางที่ผิดพลาด เหมือนกับเราขับรถนะ เรารู้ว่าเราขับไปผิดพลาดแล้ว เราหลงทางแล้ว เราจะกลับรถเพื่อเดินเข้าสู่ทางที่ถูก หรือเราจะขับฝืนต่อไปในทางที่เราหลงไปเรื่อย หลงเข้ามาในป่า หลงเข้าไปนะ จนถึงหน้าผาขอบเหวหรือเปล่า จนสุดทางแล้วสุดท้ายตกเหวตกผาหรือเปล่า ไอ้สิ่งนี้แหละครับนะ ซึ่งผมต้องบอกไว้ว่าในวิกฤต วิกฤตก็คือเรากำลังมองเห็นข้างหน้าแล้วว่า โอ้โห มันมีภัย มีพายุนะ เป็นทางตันทางลกชัดหรือเปล่านะ มันไม่มีทางจะไปนะครับ แล้วเรามั่นใจไหมว่าที่เราเดินอยู่เนี่ย มันคือวิถีทางที่ถูกต้องนะ ถ้ามันไม่ใช่ มันถึงเวลาต้องกลับมาทบทวนพิจารณานะครับ เพื่อจะปรับปรุงแก้ไข หรือบางครั้งเนี่ยต้องยอมถอยออกมา ถอยรถออกมา เพื่อจะกลับเข้าสู่ทางที่ถูกต้องนะครับ เพราะถ้าเกิดยิ่งหลงไปยิ่งขับไปเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าไปสุดทางที่ตรงไหนฮะ น้ำตก หน้าผา เหว นะครับนะ หรือหลงเข้าไปนะ ติดลมนะ เป็นอาหารของสัตว์ป่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ วิกฤตเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะกลับมาทบทวน ฝึกฝน แก้ไขนะครับ ในสิ่งที่เราผิดพลาดมาในอดีต เพื่อไปสู่เส้นทางนะที่ดีขึ้นก้าวต่อไป ใครชอบนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคนติดตาม และสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ